Roblox Fish It นะครับผมเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่นะมันมี quest ใหม่เข้ามานะฮะนี่นี่คนเล่นอยู่ประมาณสองหมื่นกว่าสองหมื่นกว่าบอกตอนที่ผมมาทำตอนแรกๆอ่ะมีประมาณแค่พันกว่าเองนะเออนี่ครับมีอีเวนต์ใหม่เข้ามาเห็นป่ะ Underwater Island New เอ่อสาม New เสียก็คือเหมือนกับมีอะไรมา secret ใหม่มาสามอันก็คือความลับนี่ฮะมัน add อะไรเข้ามาต้องดูนะ Underwater Island สามสิงหานะครับมาแล้วครับผม New Island ก็คือมีเกาะใหม่เข้ามาใช่ไหม แล้วก็ Secret Secret ก็คือความลับ สาม อย่างนะฮะ แล้วก็ เอ่อ อะไรวะ คันเบ็ด Fishing Rod สอง คืออะไรวะ คันเบ็ดเนี่ย คันเบ็ดใหม่หรือเปล่าวะเนี่ย อันนี้ skin ครับ skin คันเบ็ดมา เจ็ด อันเหรอ and more use code นี่ไม่โค้ดช่างมัน ก็คืออันนี้ของเก่านะ ของใหม่อยู่ตรงนี้ครับผมนี่ โอเคครับ เดี๋ยวเราดูข้างในดีกว่า นี่ครับ ก็จะมี skin ใหม่ครับผมเห็นป่ะสามเก้าเก้า จะมี Lighting Rod Blossom บัส Blossom Blossom นี่แล้วก็ เอ่อออคอครับผมอคอเห็นป่ะ ฟ้าสายฟ้าแล้วก็เหมือนกับเอ่อความรักเหรอ <laughs> Blossom Loving เนี่ยและนี่ของใหม่ครับผม สังเกตดูเป็นเครื่องดำน้ำนะ เมื่อก่อนอะเวลาเราตกตกน้ำอะอากาศมันจะอยู่ได้นานใช่ไหมดูดูดูตอนนี้นะฮะ ดูดิ รถโคตรไวแล้วอากาศปกติไม่ลดไวอย่างนี้นะ patch ใหม่มาลดอย่างไวครับผม ตายง่ายมาก เพราะงั้นเราต้องซื้อแน่นอนครับ มันขายอยู่ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญดีนะผมมีตังค์พอดีเลย เพราะว่าผมซื้อคันเบ็ดใหม่พอดีครับเดี๋ยวให้ดูคันเบ็ดก่อนแล้วกัน ขายเป็นเงินจริงก็ประมาณพัน Robux แล้วก็ถ้าซื้อเงินเหรียญสามล้านนะผมซื้อแล้วดูคันเบ็ดมันบวก luck สามร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ speed ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็รับน้ำหนักปลาได้ถึงสูงสุด สี่ร้อยเค กิโลก็หรือหรือ สี่แสน กิโลกรัมนะฮะ โอ้โห ดูดิดีกว่าคันนี้เยอะเลยอะและแน่นอนครับ คันนี่ระดับตำนานว่าคันแดง อันนี้ legendary นะตำนาน อันนี้ตำนานกว่า <laughs> ซึ่งคุณดูปลา ปลามันก็มีระดับตำนานมาชื่อสีแดง แล้วมันมีระดับความลับผมว่านะ มันต้องมีคันเบ็ดระดับความลับอีกแน่ครับ ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเกมเนี้ย คนทำคลิปเกมนี้ก็น้อยเดี๋ยวผมหาข้อมูลไม่ได้เลยครับ ผมต้องเล่นเองหาเองหมดทุกอย่างตอนนี้ <laughs> แม่งตึงจริงๆ แล้วก็เดี๋ยวดูซิของใหม่ร้านค้ามีอะไรบ้าง นี่ไงที่เขาขายอยู่เห็นป่ะ แพ็คอนาคตนี่ รู้สึกว่ามันต้องมีตกในใต้น้ำเปล่าวะ เนี่ย buy building จะหมื่นห้าปุ๊บ ซื้อมาแล้วอยู่นี่ฮะ อยู่อยู่ช่องนี้ เห็นป่ะ อ่า ช่องนี้ เอามาใส่เลย นี่ ใส่ยังไงวะ เอาแล้วมันยังบั๊กอยู่ครับ ดูดิ มันยังไม่เห็น ไม่โชว์เห็นป่ะ นี่ <laughs> ว้านี่ โอ้ยไง เจ๋งจัด เจ๋งจัด นี่ครับ ใส่แล้วครับ ดูครับเต็มสูตร โอ้ไปอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย เจ๋งว่ะ ลองลำน้ำดิ เฮ้ย โอ้โห รถอย่างนาน อยู่อย่างนานครับผม เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรอ่ะ <laughs> โปปลาอะไรวะ ใครเอาอะไรมาแปะตรงนี้น่ะไอ้ความลับอะไรเนี่ยเฮ้ยต้องต้องต้องมาลองหน่อยแล้วความลับใต้ทะเลว่ะความลับใต้ทะเลว่ะอ๋อ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเกาะใหม่กันดีกว่าไปทายดูเกาะใหม่เกาะใหม่อยู่ตรงนู้นแบ่งซ้ายนู่นเลยฮะไกลๆเลย คันเบ็ดผมยังไม่ได้ตี option เลยเดี๋ยวค่อยตีแล้วกัน ทายดูเกาะใหม่กันเกาะใหม่นะครับปลาตัวใหญ่เอาเรื่องอยู่นะตัวปลาธรรมดาธรรมดาของมันคือสามสิบกว่าโลนะ พอๆทูน่าเลยอ่ะเดี๋ยวผมพายดูแล้วกันนะนี่เกาะใหม่อยู่นู่นแต่มันมี bug ครับผมปล่อย auto ไปนานๆแล้วมันเหมือนกับเอ่อทุ่นไปติดต่ออ่ะมันไม่ตกมันไม่ตกให้ต่ออ่ะ นี่ครับเกาะใหม่เห็นป่ะ New Lost กับ New อะไรวะกับ Lost Shore อะไรเนี่ยผมไม่เคยเห็นเนี่ยตรงนี้แหละตัวให้ดูแล้วกันเดียวมันมี bug อยู่นะระวังให้ดีตรงเนี้ยผมเคยตกอยู่มัน bug อยู่ตอนนี้ คือตกไปเรื่อยแล้วมันไม่ auto ให้ครับมันไม่ได้ปลาเลยอ่ะได้แป๊บเดียวก็ก็หยุดมันก็หยุดได้ไปเฉยเลยเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูนะ ปลาแม่งตัวใหญ่อยู่นะ นี่นะยี่สิบห้าโล ปลาปลา swordfish อะ นี่ตัวใหญ่เอาเรื่องอยู่นะครับผม มายี่สิบกว่าโลเนี่ยสามสิบโลได้นะตีไปสามสิบโลแล้วกันเดี๋ยวพาดูตรงนี้ครับผม อีกเกาะหนึ่งข้างๆนะฮะ ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราดำน้ำลงไปใส่ชุดดำน้ำปึ้งนี่ดูท่าชุดดำน้ำกูว้าไป ลุย ดำน้ำดีกว่ามีอะไรข้างล่างดีกว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้าเฮ้ยโอ้โหว้าว เฮ้ย โอ้โห อลังการจัด มีเสียงเพลงด้วยพระรอชาติ โอ้โหดำน้ำได้อย่างนานเนี่ย นี่อะไรอ่ะ น้ำตกเหรอ เฮ้ย ว้าวตำแหน่งใหม่ครับ อะไรอ่ะ เฮ้ยปลาเป็นวัดปลาแถวนี้มีปลาอะไรวะ โหตัวมันเริ่มเลย ไหนขอลองหน่อยดิ ปลาอะไรวะ โหแล้วเอาขึ้นโอ้โห ขึ้นยากอยู่นะ เนี่ยถ้าเราไป auto ธรรมดาไม่กดอะไรเลยนะดูดิดูขีดหนึ่งเรียงผมดิเขียวๆผมดิ โห นี่ปลาใหม่ครับปลาใหม่ เนี่ยมันบอกอยู่พบค้นพบสายพันธุ์ใหม่ ว้าวโหตัวใหญ่เอาเรื่องไอ้นั่นมันตกปลาได้ปลาอะไรวะน่ะมันหมึกเหรอเหมือนแมงกะพรุนเลยอะ โอ้สำรวจก่อนว้า นี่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  ตำนานว่ะอ๋อนี่ไงคันใหม่ เหรียญเอิร์นหนึ่ง เอ็ม อ้าว เหรียญเอิร์นเหรอ Deep Sea Quest โอ้โหนี่ quest นี่หว่า สามร้อย rare หรือ epic fish โอ้โห catch mythic fish โอ้โห catch ก็คือ กูต้องตกปลาระดับ rare สามร้อยตัวเลยเหรอ แล้วก็ระดับแดงๆนี่อีกสามตัว แล้วก็ปลาระดับความลับอีกหนึ่งตัว โอ้โห อย่างตึง นี่ quest นี้คืออยู่ข้างล่างนะ ถ้าเราได้ปุ๊บ เราก็จะได้คันเบ็ดดีครับผม นี่เข้าใจแล้ว โอเค เดี๋ยวปล่อยยาวๆแล้วกันตรงนี้เนาะ โอเค นี่ดู เดี๋ยวพาสำรวจนอกก่อนมีอะไรบ้าง โห มันเยอะมากอะ่ะ นี่ครับ ผมเจอแล้วหนึ่งที่ โหมันมีมันมีที่ไปเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวผู้ชม โอ้โห ดูดิ มันมีปราสาทหลายหลังเลยครับเนี่ย เดี๋ยวคลิปมันยาวอ่ะ ผมคลิปยาวไปช่องผมก็ไม่ไม่มีใครดูอีกอ่ะ <laughs> ก็เลยไม่อยากทำคลิปยาวไง เดี๋ยวดูซิ อันนี้มีอะไร เฮ้ย ไอชิบหายแปดล้าน โอ้โห คันเบ็ดใหม่ แล้วเมื่อวานกูหมดไปสามล้าน แปดล้านเลยเหรอ โอ้โห ดีเลยกำลังไม่มีอะไรทำโหคันเบ็ดแปดล้านครับผม อย่างสวย สวยป่าวะไม่รู้อ่ะ มันก็ดูน่ากลัวอยู่นะ ใช้ได้อยู่ อันนี้คันเบ็ดด้วยนี่คันเบ็ด เดี๋ยวดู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 ข้างล่างนี่ผมมีเห็นผมเห็นมีอีกอันนึง โอ้โห น่าเล่นขึ้นเยอะครับ อย่างเงี้ย ความลับมันมีครับเกมที่ผมบอกแล้ว ในเมื่อเรามีถังออกซิเจนอย่างนี้เราก็ไปดำน้ำที่อื่นได้เยอะๆเลยเนี่ย เยอะแยะเลยอะ โอ้โห เจ๋งจัดดูในซินี่มีอะไร อัปเดตตำแหน่งใหม่อีกแล้ว ตรงนี้มีอะไรวะ เฮ้ย มีคนตกเหมือนกันว่ะ เยอะด้วย ว้าว ตรงนี้มี quest เหรอ เฮ้ย มีอะไรอ่ะ เหมือนหีบสมบัติตรงกลางเลยอ่ะ มีอะไรให้เก็บปะกดไม่ได้ด้วย ขอลองดำน้ำนี่มีอะไรปะ ดำไม่ได้ละ <laughs> โห นี่มันคลังสมบัตินี่หว่าแถวเนี้ย ต้องมีอะไรแน่เลย ตกกันดิ ก็เหมือนกันนี่หว่า โอเคผม วันนี้ผมก็อธิบายคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะ quest ใหม่อะไรมาเรียบร้อยนะผม น่าจะมีมากกว่านี้แหละ แต่ยังไม่รู้ก่อน ยังไม่รู้เท่าไหร่นะ ก็คือสำรวจไปสามที่แล้วเมื่อกี้ ก็มาดูได้นะสำหรับมือใหม่ก็ต้องลงทุนหน่อยนะ เพราะว่ามันต้องใช้เงินทั้งหมด เจ็ดหมื่นห้าพัน และคันเบ็ดคุณก็ต้องดีพอสมควรนะ ไม่ใช่ว่ามาแบบแรกๆไม่ไหวนะ ปลามันเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่น้อยนะ คุณแม้คุณปล่อย auto ลำบากแน่นอน โอเคผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม ผมขอตกปลาเล่นก่อนแล้วกันนะ ถ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โอ้โหดูปลาตัวเริ่มเลย บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด sub ล่ะ